เอาครับสวัสดีครับผมแม็ค จอห์นเดียร์นะครับสวัสดีชาวยูทูบทุกคนนะครับที่เขามารับชมนะครับ วันนี้พามาชมรถแมคโครยันม่าร์นะครับ ไวโอหรือ วีโก้ วีโอนะครับ หาตันหานะครับหาชิบหาแรงนะครับ คันนี้เป็นรุ่น รุ่นหกนะครับเสียกล่องเพิ่นว่านะครับรถ ทีมงานทรัพย์เจริญนะครับเสียกล้องจัดให้นะครับ เพิ่นว่ารถเป็นโครุ่นหกนะครับ สีแดงนะครับมีสองสีนะครับมีสีเหลืองกับสีแดงนะครับ ชั่วโมงการทำงานกับสองพันชั่วโมงนะครับจะเข้าสามพันแล้วนะครับ สภาพรถยังไม่เอี่ยมนะครับ ช่วงล่างยังเต็มยังเนียบคือเก่านะครับ รถสองพันชั่วโมงแท้นะครับ สองพันปลายนะครับ สภาพก็จะกิ๊กๆแบบนี้น้ำ นี่นะครับ ซื้อมาด้วย ด้วยใจนะครับใจมากในอาชีพนะครับ การดูแลบำรุงรักษาก็ดีนะครับ รถใส่งานมือเดียวนะครับ อยู่กับเสียกล่องมาแล้ว สามสี่ ปีนะครับ เป็นรถแมคโครที่ น่าใส่อีกรุ่นหนึงนะครับนี่หาสิบหาแรงนะครับหรือว่าหาตันหานะครับ ยันม่าร์นะครับ มันนี้ก็มาขุดหลุมนะครับ ขุดหลุมพังนะครับเป็นที่ เฮ็ดห้องแถวนะครับ ของจูบุรีนะครับ เฮ็ดหอพักด้วยเฮ็ดห้องแถว สี่ห้องนะครับ อยู่หน้าเอ้ยอยู่หลังกรมที่ดินใหม่นะครับอุบลราชธานีครับ ตำบลแจระแมอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ห่างจากถนนแจ้งสนิทอยู่ประมาณ สามร้อยเมตรนะครับ ปากทางทุกคนน้อยครับหลังตลาดนะครับ เดี๋ยวสิให้เบิ่งนะครับเพื่อใครอยากสนใจนะครับอยากได้ อยากอยู่ที่พักใหม่ๆนะครับ มาเซาเพิ่นนะครับเป็นทำเลค้าขายได้นะครับ พักอาศัยค้าขายได้อยู่ใกล้ตลาดนะครับใกล้ศูนย์ราชการศาลากลางใหม่นะครับ ปากซอยแนมที่แนมเห็นเนี่ยก็เป็น ถนนแจ้งสนิทนะครับกับตลาดแจ้งสนิทนะครับ นี่ก็จันแมบนะครับเตรียมสิไป ทำงานนะครับมื้อนี้ จันแมบกับเสียกล้อง ช่วงล่างดีนะครับ เอวดีแน่น รถ สามปีจะสี่ปีนะครับ เสียกล้องดูแล รถยันมา หาตันนี่ปัญหาเรื่องความร้อนถือว่า เฮ็ดมาดีๆนะครับบ่มีปัญหาเกิดขึ้นเลยนะครับความร้อน ในการทำงานในประเทศไทยนะครับ รถคันนี้ไม่เคยมีปัญหาเรื่องความร้อนนะครับยันมา เปิดแอร์เต็มวันนะครับ โซใบแท็กเต็มนะครับยังดีนะครับ รายวันก็ออก เต็มวันก็สี่ปัญหานะครับเดี๋ยวแต่ระยะทางนะครับ คุ้มนะครับใส่รถไหมนะครับ นี่ครับเบอร์โทรนะครับ ทรัพย์เจริญนะครับเสียกล้องบริการ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ สอง แปด หนึ่ง ห้า ห้า หกครับเสียกล้องบริการ ทีมงานมาตรฐานนะครับ มีชุดใบเมียดให้นะครับ ชุด กี้หัวเจาะนะครับ หัวแยกนะครับมีนะครับ รถใหม่บริการ เป็นกันเองนะครับ สำหรับพวกที่ กำลังมองหานะครับ รถเป็นรถอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่นาเรนนาไส้นะครับ ยันมานะครับ หาตันหานะครับ รุ่นนี้นะครับเหมาะสมกับประเทศไทยนะครับอากาศร้อนนะครับความร้อนบ่มีขึ้น สลักกีบูดแน่นนะครับ กีระบีมันเคยขาด เสียงนิ่มๆซะเหลือเกินนะครับ การใช้งานก็แบบ smooth นะครับ ลื่น เอาครับคลิปนี้ก็พอไว้เท่านี้ก่อนนะครับในขอบคุณทุกคนนะครับที่เขามารับชมนะครับช่องแม็ค จอห์นเดียร์นะครับ วันนี้พามาเบิ่งยันมานะครับ หาตันหานะครับ ครับสวัสดีครับ